ทีนี้เจาะลึกเลยเอกิติเก้
อือฮึ
จะมาเพิ่มอะไรให้กับลิเวอร์พูลมันโอ้โหข้างบนนี่ก็จะทับกันตายแล้วเนี่ย
จริงๆ ปีแล้วได้ดูเขาเล่นประมาณ2 นัด
จ้ะ
ก็คือก็ดูเราก็ดูแค่ 2นัดไง
นี่ไงพี่ เข้าตาไหมเข้าตาไหม
คือเขามีความแพรวๆมีความแพรวๆมีฟืดฟาด
อือฮึ
แล้วคราวนี้ต้องกระดกลิ้นเอาลิ้นออกมาด้วย
แล้วตัว แพรวๆ
น่านี่อย่างนี้
อืม
ปึ๊บปึ๊บอะไรอย่างเงี้ยมีสเต็ปบอลแล้วตัวสูงแต่ว่าไม่เก้งก้างไง
ต้องอย่างนี้ จ้ะ ไม่ช้า
มีความคล่องนู่นนี่นั่นแต่ไอ้พลาดอะไรมันก็มีไม่ใช่ไม่มีหรอก
จ้ะ อือฮึ
จนไปนั่งดูคลิปอ่ะมันมีคลิปที่เขาตัดมาแบบเจ๋ง
ก็คือเทพ
ครับ
YouTube
อือฮึ
สุดยอดแล้วคลิปหนึ่งก็ตัดมาคือ
มิสจังหวะมิส
เลี้ยงไปหลบไปยิงข้ามคานยิงออกอะไรก็มีไม่ใช่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
แต่ว่าถ้ามา มันก็มาคือเขาสามารถเล่นได้หมดเลย
อือฮึ
ในแดนบน
เล่นแดนบนเล่นได้หมดเลย
จ้ะ
อืม
คือเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับว่า กองหน้าเนี่ยตัวรุกทั้งหมดเนี่ย ต้องไฮบริดแล้ว
อืม
ใช่
ต้องเล่นแบบ
มันไม่เหมือนแบบแต่ก่อนเนาะ
มาอยู่ซ้าย
กองหน้าสมัยใหม่
อยู่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
ครับ
ต้องเล่นได้ครบ
ใช่ใช่
อืมไม่ใช่ปักหลักเป็นเก้าอย่างเดียวอะไรอย่างนี้
มันก็เขาเรียกว่ามันจะหลากหลายขึ้นคือซา
จ้ะ
อืม
ร่าก็ทุกคู่แข่งรู้ว่าเดี๋ยวมึงอยู่ทางขวา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไปหมุนในนี่มาซิซาร่าเข้าไปข้างในสิ
ปุ๊บอะไรอย่างงี้ แล้วเล่นหน้าได้ เพราะเขาเล่นหน้าคู่กับไอโอมามามูดไง
ใช่
ครับ
ของไอ้ที่มาแมนซิตี้
แมนซิตี้
ซิตี้
เขาเล่นด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวเลือกให้ อาร์เนอ สล็อตได้เล่นใช้งาน
ก็ถือว่าเข้ามาในช่วงเวลาที่
ถ้าไม่ขาย ดีอาร์สดาวินจริงๆไม่ควรขายแล้วล่ะ
จ้ะ
อืม
แต่ดีอาร์เขา
ขาย คือถ้าคุณขายเคซ่าเนี่ยโควต้ามันพอดีละ
อืม
เอกิติเก้ก็เป็น17พอดี
อืม
หมายถึงว่าโควต้านี่คือโควต้าต่างชาตินะที่ต้องลงทะเบียนจ้ะ
โควต้าต่างชาติที่ต้องลงทะเบียนก็โอเคแล้วแล้วเรามีตัวรุก6คนเงี้ยถือว่าเหมาะกับการทำงาน
มันเปลี่ยนกันได้หมดนะพี่จอมเนาะ
ใช่
คือถ้าเรามองจริงๆอ่ะมันไม่ได้เพิ่มนะเพราะว่า เสียไปคนหนึ่งไงใช่ไหมล่ะ
ใช่เสียโชต้าไป
ใช่ ใช่
เออใช่ไหมมันก็เหมือนมาแทนอ่ะเออ
จ้ะ แต่ว่าดีอาร์เอาไงเขาล่าสุดก็ยื่นขึ้นบัญชีขอย้ายทีมแล้วนะ
ถ้าเขาขึ้นบัญชีขอย้ายทีมเนี่ยเขาจะเป็นปัญหาเนี่ยเขาจะกดดันสโมสรไง
ใช่
แต่ตอนนี้เขามาทัวร์อยู่เนี่ยมาอยู่ฮ่องกงเนี่ย
อืม
เพราะว่าเหมือนเขาแจ้งว่าถ้ามีดีลให้เขาย้ายเนี่ย
อืม
ตอนนี้น่าจะกินบะหมี่เกี๊ยวอยู่นะอยู่แถว
ต้องปล่อย อ๋อเหรอ หรือไม่
ฮ่องกงแล้ว
เกี๊ยวฮ่องกง
กินเสี่ยวหลงเปาอะไรเงี้ยนะ
กินอะไร
เออเกี๊ยวฮ่องกง
ที่ฮ่องกงอยู่นี่
เออบะหมี่ฮ่องกง
ราดหน้าอะไรพวกเนี้ย
อืม
โหฟัน
ไม่แน่นะ
อืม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 
แล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าตลาดนี้
แต่ถ้ามันจะย้ายเขาก็กลับได้เลยอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ก็คิดว่าไม่ควรขายหรอกถ้าราคาเบาอ่ะ
ก็ไม่มีปัญหานี่ใช่ไหม
มันต้อง70ล้านอ่ะ
ก็ดีลแรก58ล้านปฏิเสธไปแล้ว
โอ้โหแสดงว่าลิเวอร์พูลไม่อยากขายใช่ไหม
จ้ะ
แล้วมี 6คนเนี่ยถ้ามี6คนเนี่ยมันก็เหมือนเอกิติเก้ก็มาแทนโชต้าไป
จากบาเยิร์นนะ
ก็นี่แหละ
ลงล็อกพอดี
ลงล็อกก็เล่นต่อเดินหน้า
โอเค